พัชรพงษ์ ประพันธ์วัฒนะ
พชรพร พิพัฒน์สวัสดิกุล
ฮิคารุ มาซุดะค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยค่ะ
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to
ตอนได้รางวัลนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในพวกเรามาก ๆ เลยค่ะ
ความรู้สึกแรกเลยเนี่ยก็คือเราอึ้งมากๆ เพราะว่าเราเป็นทีมนักเรียนทีมเดียวด้วยค่ะ แล้วก็คู่แข่งของเราเนี่ยก็มีแต่พี่นักศึกษาที่เก่งๆเก่งๆจากทั้งประเทศมารวมกันที่นี่ทั้งนั้นเลยค่ะ
แล้วเราก็ไม่อยากจะให้สื่อของเราเนี่ยออกมาในแนวของการสอนมากเกินไปด้วยค่ะ
ส่วนตัวหนูเนี่ยมีความสนใจเกี่ยวกับด้านแอนิเมชันอยู่แล้วค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นว่าเป็นเรื่องการเงิน ก็เลยเชียร์ให้ผมมาลองสมัครดูครับ
ค่อนข้างกังวลเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆ ในงานนี้เนี่ยเราได้สัมผัสงานแอนิเมชันตั้งแต่ต้นเลยค่ะ ก็คือตั้งแต่วางโครงเรื่องคิดพล็อตวาง storyboard ออกแบบตัวละครออกแบบฉากมาเรื่อยๆ จนถึงงาน final เลยค่ะ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยเราก็มีทั้งการเรียนรู้ที่จะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ รวมถึงการสื่อสารกับเพื่อนในทีม แล้วก็การทำงานเป็นทีมอย่างเป็นระบบด้วยค่ะ
สวัสดี ที่นี่คือเมืองแห่งการวางแผนทางการเงิน เวทีนี้เนี่ยให้ความรู้ทางด้านการเงินแล้วก็การลงทุนค่ะ ถึงตอนนี้เรายังจะไม่ถึงขั้นลงทุนเหมือนผู้ใหญ่ค่ะ แต่ว่าเราก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้กับคนในครอบครัวคนใกล้ตัวของเราค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ทีม HAPPYZ นะครับ จากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย
คือหนูได้ผลงานเป็น portfolio นะคะในการใช้สำหรับการศึกษาต่อในด้านของแอนิเมชันค่ะ
หนูก็จะนำรางวัลที่ได้นี้เนี่ยไปยื่นเข้าต่อมหาวิทยาลัยค่ะ
ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าโครงการนี้อาจจะเป็นเรื่องการเงิน เพราะว่าจะมีพี่ๆมืออาชีพมาคอยคุยให้ฟังครับ
ฝากถึงน้องๆที่อาจจะกำลังลังเลอยู่ว่าถ้าเราส่งรายการนี้แล้วเราจะเข้ารอบไหมจะได้รางวัลไหมจะคุ้มไหมนะคะ ต้องลองค่ะ
ขอฝากผลงานแอนิเมชันเรื่อง Beat the Clock ของพวกเราด้วยนะคะ ก็อยู่ในลิงก์ YouTube นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ